ถ่ายเอา เพิ่นอาจสิกดเอา
เห็ดปวกครับพี่น้อง
กล่องมันบ่
เห็ดปวก นี่ครับ นี่ ในป่ายางเนาะครับเนาะ กำลังงามนะครับ นี่เป็นโพนจอมปลวกนะครับเนาะ เก็บไปแล้ว บางส่วนนะครับ นี่เก็บไปแล้ว เหลืออีกอยู่หมู่หนึ่งนะครับ อยู่ อยู่ทั้ง ลุ่มๆพุ่นแต่ว่าบ่ทันได้เก็บเนาะครับเนาะ นี่ก็มาเห็นอีก หมู่หนึ่งเนาะครับ ตัวนี้ ตัวนี้กำลังงาม ส่วนตัวทางลุ่มนี่น่าจะบานแหน่จักหน่อยนะครับ ตัวนี้บ่แม่นนะครับนี่ ตัวนี้เห็ด เห็ดพิษนะครับ
ลูกมัน
นะครับมาเบิ่งอีกทางหนึ่งนะครับเนาะ เพื่อจะเห็นอีกจักหน่อย ตัวนี้ เห็ดปวกฟานเนาะครับเนาะ ตัว ตัวที่อยู่ในถุงนี่เก็บ เก็บอยู่ตรงหั้นนะครับ แต่ว่าก็ระยะทางบ่ ระยะ ก็บ่ไกลกันปานใด ประมาณ สามสี่ เมตรเนาะครับเนาะ นี่ครับ ใบไม้มันปิดอยู่นะครับ ก็คือสิมีส่ำนี้แหละครับ บ่เห็น เห็นแต่ยุง
เดี๋ยวสิแนมหาอยู่บนโคก
กลางคืนผมก็ตอนกรีดยางมันก็บ่ได้เห็นเนาะครับเนาะ เพราะว่า มันอยู่ในโพน มันก็รกแหน่จักหน่อย เอาให้เพิ่นเก็บเนาะครับ เพิ่นก็คือบ่ทันได้เก็บเนาะ โอ้ย
อุ้ยแนมแนมแนม
เนาะจูมมันครับ
มันแต่แตกขึ้นมา
มันจะแตกขึ้นมา
นั่น
อืม
ดินผุอยู่ อุปกรณ์ก็บ่มี
มันก็ใส่ไม้นี่แหละ
โอ้ โอ้คือแกงค่ะ บ่ทันได้เคลียร์เบิ่ง หากยางก็พอ
อืม
อืม นั่น ขามันบ่ได้
ได้ขามันน้อยเดียว
หาบ่ได้ ต้องมีอุปกรณ์
นี่
อืม โอ้ย โถโถ
ให้มันออกมาใหม่นะ เนาะ
ไสล่ะพู้นน่ะ
แต่อย่าเอาเห็ดเบื่อขึ้นมานำก็พอ
ได้ขามันอยู่บ่ขามันก็ยาวอยู่เดะบ่ได้ขา
นี่เอาไว้ให้เป็นเชื้อรอบใหม่
โอ้ยกำลังมา พุพะพุพะเลย
มื้อนี้ก็ได้ก็สิอีกแกงหนึ่งนะครับ อยู่ทางลุ่มมันหลายเติบอยู่ กรีดยางเห็น
เอ้า ดอกนี้คือบ่เห็น อือ
ดอกน้อยอยู่ทางลุ่มอะ
อืม
ฝั่งทางพู้นก็มีอีกเดะดอกหนึ่ง
อืม อืม บ่ได้ขาพอดี อืม มันสิได้จกเอาบ่
ใช้เสียมพู้นบ่ยัน
เสียมก็บ่มี
แต่
อืม
บ่บ่ได้ขา
บ่ได้
<laughs> อุปกรณ์บ่มีครับพี่น้อง ได้ได้ดอก
อืม
แต่ไม่ได้ขา เอ้า ให้มัน
อ้าว เอาไว้
เป็นเชื้อต่อไปเนาะครับเนาะ ปีหน้าก็สิได้กินอีกเนาะครับ ปีที่แล้วก็บ่ออกอยู่บ่ออกน้อยน้อยเนาะ แต่ว่าบ่ได้หม้องเก่า
ดอกน้อย
แสดงว่าดิน
อันนี้ก็ย้ายหม้อง
อุดมสมบูรณ์ขึ้นกว่าเก่า
ย้ายหม้องอีกนี่ หากยาง
นี่นะครับ ถ้าเราฉีดยาฆ่าหญ้ามันก็จะ เราจะก็ ถ้ามันออกเราก็บ่กล้ากินเนาะครับเนาะ มันมีสารตกค้างเนาะครับ
อืม
แต่ว่าถ้าเราบ่ฉีดยาฆ่าหญ้า เราใช้การตัดหญ้าเอา เราก็จะได้กินอย่างสำบายใจเนาะครับ ข้อดีของบ่ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ
หากก็ยาวอยู่เดะ น่ะ พะพะพะเลย พี่ฝนดินอยู่
นี่หัวหนึ่ง
โอ้ย
<laughs> จีกันอยู่
กระจายเลย
กินแต่ขามันดอกแนวนะ
เนาะ
จูมเกินไป
โพะโพะโพะเลย
อุปกรณ์บ่มี
กรอบแรง มันสิมีการเอาบ่เบิดมันสิพ่นขึ้นมาใหม่
กินแล้วเมื่อยอีกอยู่บ่นี่
มันน้อย ไปกินเมื่อยก็บ่ได้กินแล้ว มันสิเมื่อย
โอ้ดอกนี้งามแรงแต่อยู่ทางลุ่มแข็งอยู่เดะขามันยังแข็งๆอยู่ แต่ว่ามันบานเท่านั้น นี่ครับ โอ้สวยงามครับ ว่าแม่นเห็ดประเทศเพื่อนบ้านเรา
ที่
โอ้ทางในก็มีครับ
โอ้
พู้น
โอ้ย อยู่หกพะโล้
สามดอก
เกิดหก
มาทันเวลาพอดีถ้ามามื้อคันมื้อแลงมื้อคืนฝนตกก็
บ่ได้กรีดยางก็เลยเอา
สิเฒ่าอีก
เอาหาบ่พ้อดอก
เปื่อยคือแต่กี้อืมยุงกัดก็จนบ่รู้สึก
ม่วนแรง ทันได้เก็บเห็ด ไสล่ะไปปุปะปุปะ